ครับผม วันนี้เดี๋ยวจะพามาชม ราวแขวนผ้านะครับสำหรับพวกเอ่อ ไว้แขวนผ้าในร้านขายเสื้อผ้าร้านแฟชั่นอะไรเงี้ยนะฮะ อันนี้จะเป็นงานที่ทำจากเหล็กกัลวาไนซ์นะครับพ่นด้วยสีขาวเงานะครับ ขนาดโดยรวมนะครับ สูงตัวนี้สูง สอง เมตรนะครับ ระยะห่าง ตั้งแต่ชั้นล่าง ขึ้น มาตรงราวตรงกลางนะฮะตัวนี้จะเป็นความสูงที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า เซนแล้วก็ข้างบน สอง เมตรครับ พร้อมที่ ที่แขวนผ้า สองฝั่งนะครับ สี่ ตัว ฐานฐานจะเป็นฐานกว้าง สามสิบคูณสี่สิบ เซนนะครับ พื้นวางด้วยไม้ ยางพาราประสานนะครับ ตัวนี้จะเป็นไม้จริงนะครับ พร้อมทำสีเคลือบเงาสวยงามครับ ไม้นี้สามารถโดนน้ำโดนอะไรได้ครับ ไม่พองนะครับ ไม้จริง ประมาณนี้นะครับ สวยแข็งแรงครับผม ตัวนี้ถ้าเราขายกันเราขายกันอยู่ที่ตัวละพันห้านะครับ จะไม่รวมค่าส่งนะครับผม ถ้างานส่งจริงเนี่ย ไอ้ราวแขวนผ้าเนี่ยเราสามารถไปยึดน็อตเองได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ลูกค้าสั่งมาให้เชื่อมตายตัว แต่ถ้าขนส่งมันจะขนส่งยากนะครับ ถ้าใครสนใจสั่งก็คือเราจะแยกตัวนี้ไปให้แล้วก็ไปยึดน็อตเองนะครับ สวยๆเงาๆอย่างนี้แหละครับ แข็งแรง จัดร้านให้สวยหรูดูดีได้เลยนะครับ